อุ้ย เหยื่อขึ้นน้ำกัดเฉยเลยนะครับ โอ้โหใหญ่นะครับผม วิ่งกันนะครับ ตึงตึงตึง ตึงตึงโอ้โหคันแทบหักเลยอือหือ อือหือแต่ป้าครับ คันจิ้มดินเลยนะครับ อือหือ หักไปแล้วมั้งคัน ดีไม่หักนะครับผม อืมสวยครับผม เต็มปากเต็มคำแล้วผมส่งยาวๆหน่อยครับ หมายมันค่อนข้างรกนะครับ ส่งน้อยๆแล้วมัน จะเผื่อแบบว่า กินไม่เต็มนะครับกินไม่ลึกนะ เลยส่งครับใช้สวยๆครับผม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลืมมา gripper มา นี่นะครับผมกัดเป็น กบยางแก้คันนะครับผมสีส้มนะครับเต็มปากเต็มคำนะครับ สีทองไม้เองนะครับผมแล้ว ขอบปืนมีสลายขึ้นเป็นป่องๆนะครับเป็นช่องๆนะครับผม โอเคครับผมฝากติดตามผลงานนะผมกับกบยางแก้คันนะครับ สุดยอดจริงครับผม